Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง mobile suit ที่มีชื่อว่า Banshee Norn ในวงเล็บ Destroy Mode Awaken นะครับก็เป็น mobile suit ห้าดาวสาย Lethal นั่นเองนะครับประเภทก่อกวนนะที่ยืนอยู่แนวหลังนั่นเองนะครับผมความถนัดภูมิประเทศนะครับก็คือบนอวกาศจะได้รับโบนัสนะครับพื้นดินสามารถลงได้นะส่วนน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูค่า status ของ Banshee กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มแรกเลย เอช พี จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับโจมตี beam เจ็ดร้อยนะโจมตีวัตถุสี่ร้อยนะครับป้องกัน beam หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันหกร้อย Critical Damage อยู่ที่หกสิบสามนะครับแม่นยำหกร้อยสองหลบหลีกสี่ร้อยเจ็ดสิบสามว่องไวสองร้อยเก้าสิบสี่และฟื้นฟูเอ็นห้าร้อยเก้าสิบนั่นเองนะครับ จากค่า status นี้อันนี้มีทั้งจุดเด่นนะมีข้อเด่นและข้อด้อยเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือว่า เขาว่องไวต่ำมากนะครับผมเออเขามีค่าว่องไวที่จะต่ำมากๆเลยอย่างที่เราเห็นนะสองร้อยเก้าสิบสี่นะครับต่อมานะก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเอ็นนะห้าร้อยเก้าสิบนะครับผมตัวนี้ ไม่รู้ว่า skill ของเขาเนี่ยจะมีความสำคัญในเรื่องของท่าไม้ตายมากน้อยขนาดไหนนะเพราะว่าเขาชูโรงมาขนาดนี้เลยนะว่าต้องการให้เราใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับถัดมาก็จะเป็นประเภทของการป้องกันนะครับผมป้องกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และ หนึ่งพันหกร้อย นะครับตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะว่าตัวเขาน่าจะหนาในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเออแต่ก็เป็นประเภทก่อกวนนะเออถ้าก่อกวนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับส่วนเรื่องของ damage นะครับผมอันนี้ ผมไปดูแง้มๆมานะอืม damage บวกกับ skill นะครับผมก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างสอดคล้องกันนะแต่ถ้าจะให้ดีนะการทำ damage ของตัวนี้เนี่ยถ้ามีสูงกว่านี้ประมาณสัก สองพัน นะครับจะดีมากๆเลยนะ ต่อมาเรามาดู skill ของ Banshee Norn กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มจาก skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่าไซโคเฟมนะครับขณะเริ่มต่อสู้นะตัวเองนะครับผมจะมีการสร้างความต้านทานกับดักให้นะครับระยะเวลาของการต้านกับดักก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบวินะครับผมมีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะครับอันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่สามเวลนั่นเองนะต่อมานะครับผมพื้นที่ศัตรูจะมีการติดสถานะกับดักอยู่สามตัวด้วยกันนะครับผมหนึ่งคือโจมตี beam นะครับสองคือโจมตีวัตถุสามคือชาร์จ อี เอ็น นั่นเองนะครับผม ทั้งสามกับดักนี้นะครับก็จะโดนความเสียหายเหมือนกันนะครับผมนี่ความเสียหายทั้งสามตัวเลยนะความเสียหายก็จะให้อยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนะครับผมส่วนจำนวนของกับดักเนี่ยจะติดตั้งไว้อยู่อย่างละสิบครั้งด้วยกันครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่สองนะครับ มีชื่อว่าไซโคฟิลนะครับ ศัตรูทุกตัวนะครับผมคำว่าศัตรูทุกตัวก็จะเป็นสถานะเศษนั่นเองนะครับผมมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมอบสถานะตัวตายตัวแทนใส่ศัตรูนะ อัตราลดความเสียหายของมอบตัวตายตัวแทนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็หมายความว่ามันไม่เพิ่มให้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่ไม่ได้เพิ่มให้เลยนะ แค่มอบสถานะใส่เฉยๆนะครับผม แล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะก่อสภาวะหลับใส่นะครับผม อัตราในการหลับนะก็จะอยู่ที่ แปด วิด้วยกันนะครับ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะล้างความต้านทานกับดักออกไปด้วยนะครับ ล้างต้านกับดักใส่ศัตรูนะตรงนี้ ต่อมานะครับผมตัวเองนะจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะหลับนะครับผมแล้วก็ติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่หนึ่งเวลครับผม ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สามนะครับ มีชื่อว่า B Magnum นะครับ โจมตีแนวหน้านะลำแสง beam นะครับผม มีการไล่โจมตีซ้ำสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีนะครับ ฝ่าวิกฤตป้องกันและฝ่าวิกฤตฟื้นฟูด้วยนะครับผม อัตราความรุนแรงของไล่โจมตีซ้ำนะครับ ก็จะมี damage แรงขึ้นอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะ limit break แบบลบใส่ศัตรูด้วยนะ อันนี้ก็จะลบ limit break ไปอยู่ที่หนึ่งเวลนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมที่จะก่อสภาวะหลับด้วยนะครับ อันนี้ก็จะหลับไปอยู่ที่ แปด วินั่นเองนะ ส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการเพิ่มความแม่นยำนะครับ อัตราในการเพิ่มความแม่นยำนะครับผม อันนี้ก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัพความแม่นยำในรูปแบบ chain ด้วยนะ ค่าตั้งต้นก็จะอยู่ที่ แปดร้อย หน่วยนะครับ และจะไปต่ออีก หนึ่ง หน่วยต่อ หนึ่ง chain นั่นเองครับ ต่อมานะครับผมสกิลธรรมดาที่สี่นะครับ มีชื่อว่ากระสุน เอ็ม จี เอ เอ พี นะครับ หรือเรียกอีกชื่อว่า Missile Beam Jitter นั่นเองนะ โจมตีแนวหลังนะครับผมธาตุวัตถุนะ มีการไล่โจมตีซ้ำสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีนะครับ ฝ่าวิกฤตป้องกันและฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนะครับ อันนี้ก็จะโดน damage แรงขึ้นอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับผม มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะ limit break แบบลบใส่ศัตรูนะครับ อันนี้ก็จะลบ limit break ไปอยู่ที่หนึ่งเวลนะครับผม แล้วก็ก่อสภาวะหลับด้วยนะ ระยะเวลาในการหลับนะครับ อันนี้ก็จะหลับให้อยู่ที่ แปด วิด้วยกันนะครับ ส่วนตัวเองนะจะติดสถานะ limit break แบบบวกใส่นะครับผม อันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่หนึ่งเวลนั่นเองครับผม ต่อมาจะเป็นสกิลท่าไม้ตายนะครับ มีชื่อว่า Mega Cannon นะครับ โจมตีแนวหน้านะ ลำแสง beam นะครับผมติดชะงัก มีการไล่โจมตีซ้ำฝ่าวิกฤตโจมตี ฝ่าวิกฤตป้องกัน และฝ่าวิกฤตฟื้นฟูด้วยนะครับ อัตราในการไล่ตามนะครับ damage ก็จะแรงขึ้นอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ต่อมานะครับผมมีโอกาสแสดงผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะลดความแม่นยำด้วยนะครับ อัตราในการลดก็จะลดไปอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ดาวความแม่นยำในรูปแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สองร้อย หน่วยนะ แล้วก็จะลดไปอีก หนึ่ง หน่วยต่อ หนึ่ง chain นะครับผม มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด limit break แบบลบใส่ศัตรูด้วยนะครับ อันนี้ใน skill ท่าไม้ตายจะลบ limit break ไปอยู่ที่ สอง เวลนะครับ อ่า ก็เฉพาะศัตรูแนวหน้านะตรงนี้นะครับผม มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะก่อสภาวะหลับใส่ศัตรูนะครับ อันนี้ก็จะหลับไปอยู่ที่ สิบหก วิด้วยกันนะครับ ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตาย Lethal นะครับผมมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับ เงื่อนไขในการใช้งานก็คือจะออกมาใช้อยู่แล้ว สี่สิบห้า วิหลังจากเกมเริ่มนะครับผม โจมตีทุกตัวนะ ลำแสงบีมบวกธาตุวัตถุนะครับ ติดชะงักด้วยนะ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสถานะไล่โจมตีซ้ำฝ่าวิกฤตโจมตีฝ่าวิกฤตป้องกันและฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนะครับ damage ก็จะแรงขึ้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะลดพลังป้องกันลำแสงบีมนะครับ ลดพลังป้องกันธาตุวัตถุด้วยนะ อัตราในการลดก็จะลดไปอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ limit break ใส่ศัตรูด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะลบ limit break ไปอยู่ที่ สาม เวลนั่นเองนะครับผม ต่อมาโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อสภาวะมึนงงนะครับ อันนี้จะติด stun ไปอยู่ที่ สิบหก วิด้วยกันนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก่อสภาวะหลับด้วยนะ หลับก็จะอยู่ที่ สิบหก วิเช่นเดียวกันนะครับผม ตัวเองจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับ ใน skill นี้ก็จะบวก limit break ให้กับตัวเองอยู่ที่ สอง เวลนะครับผม เรามาสรุปกันนะครับ Banshee Norn Destroy Mode Awaken ตัวนี้นะ ความโดดเด่นที่เราเห็นเลยนะ จะเป็นเรื่องของการลบ limit break ฝั่งตรงข้ามนะครับ ในท่าไม้ตายเนี่ย อันนี้เห็นชัดมากนะ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับผม เขาลบ limit break แค่ตัวศัตรูที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับ แต่เขาลบไปสองเวลเลยนะ เออ อันนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เขาลบไปสองเวลนะ ต่อมานะครับผมก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการหลับนั่นเองนะครับ แล้วก็ skill ธรรมดาที่สองเนี่ยมอบตัวตายตัวแทนใส่ศัตรูนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เขามอบตัวตายตัวแทนใส่ศัตรูเพื่อที่จะไม่มีอัตราลดความเสียหายนะครับ เพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าอัตราลดความเสียหายเหลือศูนย์นะครับผมก็คือจะไปทับใส่แทนนั่นแหละ อ่า สมมุติว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ buff ลดความเสียหายนะครับผม เอออาจจะลดความเสียหายไปอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเจอ skill นี้เข้าไปก็คือจะไปทับใส่ทีนึงก็จะกลายเป็นลดความเสียหาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่ากับมันไม่ได้ลดอะไรเลยให้นะครับผม อันนี้ให้เข้าใจกันด้วยนะ อ่ะ ต่อมานะครับ skill ที่ผมหวังว่ามันจะเป็น damage นะครับผมก็คือสถานะไล่โจมตีซ้ำนะครับ ซึ่งการไล่โจมตีซ้ำนะครับ มันไล่อยู่ สาม สถานะด้วยกันนะ หนึ่งคือฝ่าวิกฤตโจมตีนะครับ สอง ฝ่าวิกฤตป้องกัน และ สาม ฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนั่นเองนะ มันจะไล่ตามอย่างละ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จะขึ้นให้อย่างละ ห้าร้อย อยเปอร์เซ็นต์ สามสถานะนี้ก็ไปเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอออันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำ damage ได้หรือเปล่านะ จากการที่เราดูค่า status ของ Banshee Norn แล้ว damage ยิมมันก็ไม่ได้สูงนะครับ เออผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะแรงเท่าไหร่นะ ถ้าหากว่าบวก limit break ของตัวเองเข้าไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็น่าคิดนะ น่าทดลองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเจ้า Banshee Norn เนี่ยสามารถทำ damage หรือว่า up damage ให้อยู่ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย สามพัน ขึ้นไป อันนี้น่าลุ้นนะว่าเขาอาจจะทำ damage ได้นะครับผม เออ อันนี้น่าลุ้นมากๆเลยนะ แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวนะครับผมก็คือท่าไม้ตายรีทอนั่นเอง เพราะว่าท่าไม้ตายรีทอเนี่ยมีสถานะลบ limit break ฝั่งตรงข้ามนะครับ ใส่กับศัตรูทั้งหมดเลยนะ แล้วมันลบโหดนะครับผม ลบไปอยู่ที่สามเวลเลย ยังไม่พอนะ มีการติดสถานะมึนงงด้วยนะครับผม มึนงงไปอยู่ที่ สิบหก วิด้วยกันนะครับ นานโคตร เออ ตัวเนี้ยน่ากลัวนะ skill มันน่ากลัวในท่าไม้ตายของรีทอนี่แหละ แล้วก็แถมนะครับ มีการไล่โจมตีซ้ำอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แต่ละการฝ่าวิกฤตนั่นเองนะครับ ก็สามสถานะคุณก็ลองคิดเข้าไปดูแล้วกันนะ ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผม skill ธรรมดาของเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ทำประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะ คุณจะไม่เห็นผลนะครับผม มันจะชัดเจนอยู่ที่มีการลด limit break นั่นเองนะ แต่มันจะไปเห็นผลหนักๆเลยก็อยู่ที่ท่าไม้ตายรีทอนั่นเองนะครับผม ท่าไม้ตายรีทอเขาสามารถทำ damage ได้แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำ damage ได้มากได้น้อยขนาดไหนนั่นเองนะ ถ้าหากว่าคุณได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำเลยว่าตัวนี้ควรจะจัดเต็มมากๆนะครับผม เออ เอาให้มันเต็มที่เลย ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามด้วยนะ ตอนนี้คลิปของเราก็มี Super Thanks หรือว่าคำขอบคุณแล้วนะครับ คุณก็สามารถสนับสนุนคลิปได้ใน Super Thanks หรือคำขอบคุณนั่นเองนะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ